นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมงานบุญพิธีเททองหล่อปรับประธานอุโบสถวัดรัษฏารามเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีที่วัดรัษฏารามถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าตำบลรัษฎาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดงานพิธีเททองหล่อปรับประธานอุโบสถวัดรัษฏารามซึ่งมีนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายสมเกียรติสังข้าวสุธิรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายสุประชัยโพธนุกูลนายอำเภอเมืองภูเก็ตตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและประชาชนผู้มีจิตศรัทธาจำนวนมากเข้าร่วมทำบุญโดยมีหลวงปู่สุภากันตสีโลประมงคลวิสุทธิ์ที่ชาวภูเก็ตและพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศต่างให้ความนับถือศรัทธามาช้านานรวมเจริญจิตภาวนาแผ่เมตตาในพิธีครั้งนี้ด้วยสำหรับงานพิธีเททองหล่อพระประธานอุโบสถวัดรัษฎารามจัดขึ้นโดยชมรมนักเรียนเก่าสวนกุหลาบภาคพื้นอันดามันรวมกับวัดรัษฎารามเพื่อมอบให้เป็นที่สักการะแก่พุทธศาสนิกชนในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงซึ่งมีพลเรือโทธราธรกจิตสุวรรณผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามเป็นประธานจัดงาน